สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับช่อง Mammam Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตอาการ <laughs> อัปเดต ตัวหมอนที่คุณยายเลี้ยง ตั้งแต่ตอนเป็นหนอนเลยนะคะ จนมาถึงเป็น ฝักสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็
ดักแด้
พอเราได้ครบกำหนดวันแล้วเราก็
ดักแด้
ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบบฟักไปก็คือแบบคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าฟักนั่นแหละแต่มันไม่เหมือนไข่ไก่ไข่นกไข่อะไรอย่างที่เราแบบ ฟัก พักแล้วก็ให้มันออกเองอะไรแบบนี้นะ เราต้องพอครบกำหนดวันที่เราจะ มา ไอ้นี่เราก็มา คล้ายๆว่าแบบสาวหลอกเหมือนแบบว่าต้ม แล้วก็ มันจะมีอุปกรณ์ของเขาค่ะ แล้วก็ดึงให้เส้นใยที่มันก่อที่มันม้วนตัวอยู่ในที่ดักแด้มันม้วนตัวค่ะ ที่ตัวหมอนมันม้วนตัวเนาะแล้วก็มาเอาออกแล้วก็แบบ เป็นเส้นผ้าไหมแล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นซิ่น นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะที่คุณยายทำนะคะ คุณยายก็
เขาเชียงแต่วันเดียว
เดี๋ยวเราจะ ก็ขอลาแค่เพียง
ตอนนี้ยายจะปรงแล้วนะยายจะปรงเอาดักแด้แล้ว
วันนี้ยายจะเก็บแล้วใช่ไหมคะ
ยายจะเก็บแล้วปรงเอาดักเป็นดักแด้
เยอะบ้านเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย คุณยายก็มาเหมือนเดิมทุกคลิปค่ะ